รักเป็นชีวิตก็เป็นสุข ฮีลใจจากรักที่แย่ สู่การเป็นตัวเองเวอร์ชั่นที่สว่างไสวที่สุด เมื่อความรักไม่เป็นอย่างที่หวัง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ The Wisdom Bliss พื้นที่แห่งปัญญาและความสุขนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด แต่บางครั้งก็เจ็บปวดที่สุด นั่นคือเรื่องความรักค่ะ มีใครเคยรู้สึกไหมคะว่า เราทุ่มเททุกอย่างให้ไปทั้งหัวใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้รับกลับมา มีแต่หยดน้ำตา ความไม่เข้าใจ หรือการถูกลดทอนคุณค่า บางคนอาจจะกำลังจมอยู่กับความรักที่แย่ หรือ toxic relationship หรือบางคนเพิ่งจะเดินออกมา แต่แผลในใจยังไม่หายดี วันนี้ฉันอยากมานั่งข้างๆคุณ ในฐานะเพื่อนที่เข้าใจโลก และอยากจะบอกคุณว่า ความรักที่แย่ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะพาคุณไปพบกับความรักที่แท้จริง โดยเริ่มจากรักตัวเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีฮีลใจ เปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นปัญญา และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมไปพร้อมกันนะคะ ก่อนจะรักษาแผลเราต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องนี้ ความรักไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แต่คือส่วนหนึ่งของปัญญา ในโลกที่หมุนเร็วเรามักถูกสอนว่าต้องมีคู่ถึงจะสมบูรณ์ แต่จริงๆ แล้วความรักคือกระจกค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าเรากลัวอะไร เราโหยหาอะไร และเราให้ค่าตัวเองแค่ไหน ความรักที่แย่เข้ามาเพื่อบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณต้องกลับมาดูแลตัวเอง ทำไมเราถึงยอมอยู่ในรักที่เจ็บ บางครั้งเราอยู่เพราะความเสียดาย หรือความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว ปัญญาจะบอกเราว่า การอยู่คนเดียวอย่างสงบ มีค่ามากกว่าการมีใครสักคน แต่ใจเรากลับร้อน เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะ เปลี่ยนคำถาม เปลี่ยนพลังงาน แทนที่จะถามว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็น เรื่องนี้กำลังสอนอะไรฉัน เมื่อเราเปลี่ยนคำถาม พลังงานจะเปลี่ยนจากเหยื่อกลายเป็นผู้เรียนรู้ทันทีค่ะ การฮีลใจไม่ใช่การลืมค่ะ แต่คือการจำได้โดยที่ไม่เจ็บอีกต่อไป อนุญาตให้ตัวเองเสียใจ ไม่ต้องฝืนยิ้มถ้าอยากร้องไห้ค่ะ ความอ่อนโยนต่อตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา โอบกอดเด็กน้อยในใจคุณที่กำลังเจ็บปวด บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอแล้ว Emotional Detox Detox อารมณ์ ใจเราก็เหมือนบ้านค่ะ เมื่อมีความรักที่แย่เข้ามา มันเหมือนมีขยะกองโต ลองเขียนทุกความรู้สึกออกมาในกระดาษ แล้วเผาหรือฉีกทิ้งไป เป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวาง หรือ let it go สิ่งที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้มันลับไปกับอดีตนะคะ สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง กลับมาหาความสุขเล็กๆ ที่เราเคยลืมไปตอนมีเขา เช่น กลิ่นหนังสือที่ชอบ การเดินในสวนสาธารณะ หรือการกินอาหารอร่อยๆ การฮีลใจคือการเก็บสะสมความสุขเล็กๆ จนมันกลายเป็นพลังงานก้อนใหญ่พอที่จะขับเคลื่อนชีวิตเราต่อค่ะ เมื่อแผลเริ่มตกสะเก็ด ถึงเวลาที่เราจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยพลังงานบวกค่ะ รักตัวเองคือรากฐาน รักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ แต่คือการมีขอบเขตที่ชัดเจนว่า อะไรคือสิ่งที่เรายอมรับได้และไม่ได้ คนที่มีปัญญาจะรู้ว่า ถ้าเราไม่เคารพตัวเองก่อน ก็ยากที่คนอื่นจะมาเคารพเราค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูดและพลังงาน ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความแค้น เราจะดึงดูดคนแบบเดิมเข้ามาอีก แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจให้เป็นความกตัญญู ขอบคุณทุกบทเรียน ขอบคุณที่วันนี้เราเข้มแข็งขึ้น คลื่นพลังงานเราจะสูงขึ้น และเราจะดึงดูดคนที่มีคลื่นความถี่เดียวกันเข้ามาในอนาคตค่ะ มองโลกตามความเป็นจริง การคิดบวกไม่ให้การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดี แต่มันคือการเชื่อว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันมีความสามารถที่จะจัดการมันได้นะ นั่นคือความมั่นใจที่มาจากปัญญาค่ะ เราอยากบอกคุณว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอค่ะ อย่าปิดตายหัวใจ แค่เพราะเราเคยเจอฝนตกหนัก ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องกลัวท้องฟ้าตลอดไปนะคะ ความรักที่ผิดพลาดครั้งก่อน แค่มาเคลียร์พื้นที่ ให้ความรักที่ใช่ได้เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมค่ะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด อย่าลดมาตรฐานตัวเองเพื่อให้ใครสักคนมารัก แต่จงยกระดับตัวเองให้สูงขึ้น จนคนที่เหมาะสมกับคุณเท่านั้น ที่จะมองเห็นและเดินเข้ามาหาคุณเองค่ะ ความสุขสร้างได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบหรือ bliss ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีใครมายืนข้างๆ หรือเปล่า แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณรักคนในกระจกคนนั้นมากแค่ไหนค่ะ เราลองมาฟังเรื่อง สวนของรินกับการเริ่มต้นใหม่กันค่ะ มาดูกันว่ารินจะจัดการกับสวนดอกไม้แสนรักของเธออย่างไร ในวันที่เธอหัวใจแตกสลายเพราะความไว้ใจ กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อริน เธอมีสวนดอกไม้ที่งดงามที่สุดอยู่ในใจ วันหนึ่งมีนักเดินทางคนหนึ่งเดินเข้ามา รินรักเขามากจนอนุญาตให้เขาเป็นคนดูแลสวนนั้นทั้งหมด เธอฝากกุญแจใจไว้ที่เขา แต่เขากลับละเลย ปล่อยให้วัชพืชแห่งความเสียใจเติบโตจนรกไปหมด เขาเหยียบย่ำกุหลาบที่เธอแสนรัก และเดินจากไปทิ้งให้สวนนั้นพังทลายท่ามกลางพายุฝน รินเรื่องร้องไห้ท่ามกลางซากปรักหักพังอยู่นาน รอคอยให้เขากลับมาซ่อมแซมสวนที่เขาทำพัง จนกระทั่งวันหนึ่ง แสงแดดส่องลงมากระทบหยดน้ำตา รินมองเห็นความจริงที่แสนเรียบง่ายว่า แม้ต้นไม้จะหักโค่นลง แต่ผืนดินซึ่งคือตัวตนของเธอยังคงหนักแน่นและมีพลังอยู่เสมอ เธอจึงลุกขึ้นมา ค่อยๆถอนวัชพืชแห่งความโกรธแค้นทิ้งไปทีละต้นด้วยมือของเธอเอง เธอเริ่มปลูกดอกไม้ชนิดใหม่ ดอกไม้ที่ไม่ได้บานเพื่ออวดใคร แต่บานเพื่อสร้างความภูมิใจให้ใจตัวเอง สวนของรินอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่มันเป็นสวนที่เข้มแข็งและงดงามกว่าเดิมอย่างประหลาด เพราะดอกกุหลาบดอกใหม่นี้มีรากที่ลึก และมันรู้จักวิธีที่จะผลิบานแม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น รินเข้าใจแล้วว่า คนที่ทำสวนพังอาจเป็นคนอื่น แต่คนที่มีอำนาจฟื้นฟูสวนให้กลับมาสวยงาม คือตัวเธอเอง เธอไม่ได้โกรธนักเดินทางคนนั้นอีกต่อไป เพราะถ้าเขาเดินจากไป เธอคงไม่ได้รู้จักความแข็งแกร่งของตัวเอง สวนแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่พักใจ แต่คือพิพิธภัณฑ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ทรงพลังที่สุด ทุกวันนี้รินเดินในสวนของเธอด้วยรอยยิ้มที่สงบและเปี่ยมไปด้วยปัญญา เธอไม่ได้รอคอยให้ใครมาปลูกดอกไม้ให้เธออีกแล้ว เพราะเธอเรียนรู้ที่จะเป็นนักจัดสวนที่เก่งที่สุดในโลกของเธอเอง ความรักที่แย่ในวันนั้น กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้ความสุขในวันนี้ยั่งยืนและมั่นคง เธอมองกลับไปที่ประตูสวนที่เคยพัง แล้วยิ้มให้กับตัวเอง เพราะเธอรู้แล้วว่า ท้องฟ้าหลังพายุไม่เคยสวยงามเท่าท้องฟ้าที่เธอมองเห็นด้วยใจที่ให้อภัย และรักตัวเองเป็นค่ะ เรื่องราวของรินกำลังบอกเราทุกคนค่ะว่า หัวใจของคุณคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ถาวร จอกนอกจากคุณจะอนุญาตให้เขาทำ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงการลบอดีตทิ้งไปนะคะ แต่คือการใช้ปัญญา หรือ wisdom เปลี่ยนทุกความเจ็บปวดให้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า เพื่อให้คุณกลับมาพบกับความสุขที่สงบ ยั่งยืน และเป็นอิสระจากความคาดหวังของคนอื่นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ วันนี้ถ้าหัวใจคุณยังหนักอยู่ ลองวางมันลงสักพัก หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันเก่งมากแล้วที่ผ่านมาถึงตรงนี้ สุดท้ายนี้ขอบคุณนะคะ ที่ให้ The Wisdom Bliss ได้เป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางเยียวยาหัวใจคุณในวันนี้ ไม่ว่าตอนนี้สวนในใจคุณจะอยู่ในสภาพไหน อยากให้เชื่อมั่นนะคะว่า คุณมีพลังที่จะฟื้นฟูมันขึ้นมาใหม่เสมอ ขอให้ปัญญาช่วยส่องสว่างให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และขอให้ความสุขที่แท้จริง โอบกอดคุณในทุกลมหายใจ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด โดยเริ่มจากความรักที่คุณมอบให้ตัวเองนะคะ หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานบวก และช่วยฮีลใจคุณได้ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะคะ มาเติบโตไปด้วยกันในเส้นทางของปัญญาและความสุขกับ The Wisdom Bliss ค่ะ ขอให้ความรักนำทางคุณไปสู่ความสงบ และขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่หัวใจคุณเบาสบายกว่าเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ